สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนามกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันเลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามในทุกๆวันนะครับ วันนี้เฮียมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับสมัครสมาชิกใหม่บอกว่ามาจากช่อง YouTube ทีเด็ดติดสนามนะครับ รับโบนัสเพิ่มทันที 20% ครับเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นมั่นคงปลอดภัย 100% ครับ บอลหวยมวยสล็อตคาสิโนสดมีครบที่เดียวจบครบวงจรครับ @m88over เท่านั้นนะครับเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับตอนนี้เฮียมีกลุ่ม VP นะครับเป็นกลุ่มนักลงทุนใครอยากศึกษาแนวทางหรือต้องการคนวิเคราะห์ต่างๆการลงทุนนะครับพาเล่นบอลสดวิเคราะห์ฟุตบอลบอลเต็งบอลสเต็ปหรือรับทีเด็ด VP ได้ก่อนใครนะครับ หากใครสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ทีเด็ดติดสนามตัวเดียวคัดเน้นวันนี้ศึกฟุตบอลเตอร์กิชครับเป็นการพบกันระหว่างทีมอาร์เบไลป์ซิกพบกับเอาก์สบวร์กครับเรามาดูสถิติของเจ้าบ้านกันครับผลงาน 5 นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 ครับชนะราคาไป 3 นัดครับในส่วนของทีมเยือนนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะเพียง 1 นัดครับแพ้ไปถึง 4 นัดครับกินราคาไปได้เพียง 2 นัดครับทั้งคู่พบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นฝ่ายของไลป์ซิกครับกินราคาไป 4 นัดครับจาก 5 นัดหลังสุดครับเรทแฮนดิแคปเปิดมาที่ไลป์ซิกต่อลูกครึ่งควบ 2 ครับสกอร์สูงอยู่ที่ 3 ลูกครับกระแสบอลคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้าน 64% ทีมเยือน 36% ครับในเรทลูกครึ่งควบ 2 ครับ 5 นัดหลังสุดของไลป์ซิกครับกินราคาไปถึง 4 นัดครับเปรียบเทียบราคาต่อรองกับผลงานทั้ง 2 ทีมนะครับถือว่าเหมาะสมกันครับ ในส่วนของการไหลราคาก็เป็นไปตามกระแสครับก็ไม่มีอะไรแปลกไปครับถือว่าเป็นปกติครับนัดนี้คิดว่าไลป์ซิกเปิดรังถล่มเอาก์สบวร์กแน่นอนครับ ขอวางไปที่ไลป์ซิกต่อลูกครึ่งควบ 2 ครับ สกอร์ที่คาดอาร์เบไลป์ซิก 3-0 เอาก์สบวร์กครับ หากใครสนใจบอลสดนะครับหรือรับทีเด็ด VP ได้ก่อนใครติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม VP ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่าลืมไปสมัครกันนะครับสมัครสมาชิกใหม่วันนี้บอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับทีเด็ดติดสนามรับโบนัสเพิ่มทันที 20% ครับที่นี่ทีเดียวเท่านั้นนะครับ @m88over อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ